สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Pharadee KAROD นะคะ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเครื่องกลค่ะ รหัสนิสิต หกหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์สองห้าสองห้า ค่ะ
โจทย์บอกว่า ปั๊มน้ำมวล แปดสิบแปด กิโลกรัม ติดตั้งบนแผ่นคอนกรีตขนาดกว้าง หนึ่งจุดหก เมตร ยาว สอง เมตร และมีความหนา H ดังรูปนะคะ ปั๊มทำงานที่ความเร็วรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เพื่อลดแรงจากการสั่นไปยังพื้น จึงต้องทำการอัดดินเหนียวระหว่างพื้นและคอนกรีต กำหนดให้คอนกรีตมีความหนาแน่น ตัวโรนะคะ สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อเมตรกำลังสาม และดินเหนียวมีสัมประสิทธิ์การยุบตัวในแนวดิ่งบีตาเท่ากับ สิบสอง คูณ สิบกำลังหก นิวตันเมตรกำลังสามนะคะ โดยมีค่าสปริงก็คือตัว K เท่ากับ A บีตา A ก็คือเป็นพื้นที่ที่ถูกอัดนะคะ คำนวณหาความหนา H นะคะ เมื่อกำหนดให้มีความสามารถในการส่งผ่านแรงก็คือตัว ที เอฟ นะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า วิธีทำนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาหาระบบของมวลก่อนนะคะ ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ แปดสิบแปด บวกด้วย เอ็ม ซี เอ็ม ซี ก็คือเป็นมวลของคอนกรีตนะคะ แล้วก็ทำการแทนค่าลงไปเป็น แปดสิบแปด บวกด้วย ตัวโรนะคะ คือ สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็กว้าง คูณยาว แล้วก็คูณสูงนะคะ คิดเลขออกมาก็จะได้เป็น แปดสิบแปด บวกด้วย หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ H นะคะ หลังจากนั้นตามที่โจทย์ให้มาเนี่ย โจทย์ให้ความถี่มาเป็นหน่วย อาร์ พี เอ็ม นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยเรเดียนก่อน เราก็จะได้ออกมาเป็นโอเมก้าเท่ากับ สอง พาย n ส่วนด้วย หกสิบ นะคะ ก็จะเป็น สอง พาย n ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย ส่วนด้วย หกสิบ กดเครื่องคิดเลขออกมาจะได้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าหก หน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาทีนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะนำไปแทนในสูตรก็คือเป็น ที เอฟ เท่ากับ เอฟ ที ส่วนด้วย เอฟ ศูนย์ แล้วก็จะเท่ากับ root หนึ่งบวกสอง delta R ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย root หนึ่งลบ R กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย สอง delta R ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ซึ่งตามที่โจทย์ให้มาเนี่ย ที ศูนย์ จะเท่ากับ ที เอฟ นะคะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เราก็แทนค่าลงไปเลยเป็น ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ รูทหนึ่งบวกสองเดลต้า r ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย รูทหนึ่งลบ r ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยสองเดลต้า r นะคะ ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งในของระบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการที่ไม่มีตัวหน่วง มันจะมีแค่แรงสปริงนะคะ ซึ่งมาจากตัวดินเหนียว ไม่มีตัวหน่วงเนี่ย ตัวเดลต้าเนี่ยจะเท่ากับศูนย์ แล้วก็จะทำการแทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ รูทหนึ่งบวกสองคูณศูนย์คูณ r ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย รูทหนึ่งลบ r กำลังสองทั้งหมดกำลังสองบวกสองคูณศูนย์คูณ r ทั้งหมดกำลังสอง ทำการตัด คิดเลขแล้วก็จัดรูปนะคะ จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ หนึ่งส่วนด้วย absolute หนึ่งลบ r กำลังสอง หลังจากนั้นเราก็จะทำการคิดเลขนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น absolute หนึ่งลบ r ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสี่ ถอด แอปนะคะ เป็นหนึ่งลบ r กำลังสองจะได้ออกมาเป็นบวกลบสี่ r กำลังสองจะได้ออกมาเป็นหนึ่งบวกลบสี่ r เดียวนะคะ จะได้ออกมาสองตัวก็คือเป็น รูทห้ากับ รูทสาม i เราก็เลือกใช้ตัว r เท่ากับ รูทห้านะคะ ให้ r เท่ากับ รูทห้านะคะ ก็จะมีค่าเป็น สองจุดสองสี่ นำไปคิดเลขนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น r เท่ากับโอเมก้าส่วนด้วยโอเมก้า n เพื่อที่เราจะหาตัวโอเมก้า n นะคะ โอเมก้า n ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเป็นโอเมก้าส่วนด้วย r แทนค่าลงไปนะคะ โอเมก้าที่เราหามาได้เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าหก r ก็คือ สองจุดสองสี่ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ แปดสิบแปดจุดแปดสอง นะคะ หน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาที พอเราได้โอเมก้า n ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะไปหาตัว h ต่อนะคะ ซึ่งโอเมก้า n น่ะก็จะมีค่าอีกค่าหนึ่งคือเป็นตัว k ส่วน m ทำการจัดรูปนะคะ m เนี่ยก็จะมีค่าเป็น k ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสอง แล้วตัว k เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ a บีตาส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสองนะคะ แล้วก็ทำเอาสูตรนี้ มาทำการแทนค่านะคะ ตัว m ที่เราหาไว้ก็จะเป็น แปดสิบแปด บวกด้วย หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ h ส่วนด้วย a ก็คือพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวนะคะ ตัวบีตาก็คือ สิบสอง คูณ สิบ กำลังหก ส่วนด้วยโอเมก้า n ทั้งหมดกำลังสองนะคะ คือ แปดสิบแปดจุดแปดสอง ทั้งหมดกำลังสอง กดเครื่องคิดเลขออกมานะคะ ตัว h จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เมตรนะคะ นี่ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ